สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ห่างหายกันไปนานพอสมควร ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศบนสวนผักที่พวกผมกับผู้ใหญ่ใจดีได้ทำการปลูกไว้บนยอดภูเขานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ ช่วงเวลาที่ผมเดินขึ้น ทางมันอาจจะชันภาพก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ก็พยายามชมให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไป ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิจะสังเกตได้ว่าต้นพืชต้นหญ้าเริ่มกลับมาเขียวขึ้นกว่าปกติแล้วนะครับ ต่อไปต้นไม้ก็จะออกผลิใบเขียวไปหมดนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงบรรยากาศที่ดีเลยนะครับสำหรับที่ประเทศเกาหลีใต้ช่วงเวลาที่เดินพูดไปมันจะออกอาการหอบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ เวลาเดินขึ้นเห็นผู้ใหญ่ใจดีผมไหมกำลังทำแปลงผักอยู่안녕하세요. 여기 다예요?
장갑 안 끼고 왔어.
가져왔어요.
아니, 저
이거 누구 거요?
아니,
다예요?
저거 이거. 이거 내가 뿌려주거든.
เดี๋ยวจะให้ดูกระเทียมนะครับ ที่แรกนึกว่าจะไม่เกิด อ๋อที่เกิดแล้วนะครับ แต่ก็จะมีหลุมที่มันตายมันเน่านะครับ เพราะว่าปลูกใส่ช่วงฤดูหนาว มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ดูพ่อใหญ่ใจดีผมนะครับ ก็อายุประมาณ 80 กว่าแล้วนะครับ 83 84 แล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้พวกผมก็จะมาทำการ พรวนร่อง พรวนดินนะครับ เตรียมดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวจะปลูกอะไรค่อยไปพูดกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเวลาจัดการ เตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผักอื่นๆนะครับ ระหว่างที่ รอโรงงาน ก็จะมี ผักสลัดนะครับ ที่ ตอนนี้ก็ กำลัง ขึ้นสวยงามเลยนะครับ ก็จะมีเบี้ย หัวไชเท้านะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะแยกออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยผักต่างๆนะครับ <coughs> เพาะไว้แล้วก็รอทำการขยายใส่แปลงนะครับ ส่วนด้านนี้ที่ปลูกไปก็จะเป็น มันเทศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงมันเทศ ผู้ใหญ่ใจดีได้ทำการปลูกไว้เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้เกิดแล้วนะครับ ดูต้นมันเทศนะครับ เดี๋ยวส่วนแปลงที่เหลือนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าพวกผมจะพากันปลูกอะไร ก็ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับอ้อก็ สวัสดี สงกรานต์ สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังกับพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้โรคระบาดที่เมืองไทยก็ค่อนข้าง จะกลับมาระบาด อีกครั้งนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพก็พยายามใส่ผ้าปิดจมูกหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ เจลพกเจลให้ไปไหนก็พกเจลติดตัวไปนะครับ ก็พยายามอยู่ห่างเว้นระยะห่างผู้คนด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของแรงงานนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดนะครับ ในส่วนของแรงงานว่าจะมีการเลื่อนนำเข้าแรงงานอีกหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระบวนการพูดคุยของนายจ้างอยู่นะครับ แต่สำหรับบางนายจ้างก็ถึงขั้นกับยกเลิกสัญญาจ้างกับลูกจ้างไปแล้วนะครับ ก็เขาจะไม่นำเข้าแรงงานประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้การระบบการจัดการของที่ประเทศเกาหลีเขาก็กำลังเคร่งครัดอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคโควิดลุกลามนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดแล้วก็การนำเข้าของแรงงานนะครับ ก็ใครที่มีแผนที่กำลังจะเดินทางมาก็ดูตารางเวลาให้เรียบร้อยนะครับ ว่าชื่อของเราถูกเลื่อนออกไปหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ